ครับสวัสดียามเช้านะครับ นี่ ก็พบกับ Champ Channel วิชากินนะครับ หมายเดิม มาหมายเดิมอีกแล้วนะครับแต่วันนี้มาเช้าเลยนะดู เหยื่อเหมือนเดิมครับปลามีตัวขึ้นนะ ไปร่วมรับชมลุ้นกันเลย ลุย ไปครับ เขียดสด มาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ มันอยู่ใกล้ๆบ้านครับ ก็ยังมีปลาขึ้นอยู่นะ แต่เหมือนมันจะเคี่ยวอ่ะ อุ๊ย กัดนะครับไม้แรก ไม้แรกกัดแล้ว ยังไงต่อ อ้าว จะบอกแล้วกัดไม่โดนนะ อ๋อโดนครับ กัดโดนนะครับกัดโดนนะ ไปละเริ่มไปละไปละ เก็บไปตึงซัดซัดเลยซัดเลย ซัดเลยครับ มาแล้วไม้แรกก็โดนเปิดหัวอีกแล้ว นี่ครับ ไม้แรก เหมือนเดิมมีนาครับบังเอาอีกแล้วครับ ใส่พอได้ครับผม เขียดสดยามเช้า กัดอีกแล้วครับ เหมือนจะวิ่งเข้าป่าเลย ไม่วิ่งนะนิ่ง เดี๋ยวผมเช็คสายแป๊บครับ อ๋อยังอยู่ยังอยู่อยู่ไหม ต้องลองสวนดูนะครับ ต้องลองสวนดูนะครับต้องลองสวนต้องลองสวนดู โอ้โหหลุด เรียบร้อยไม้สองหลุด ไปแล้วครับ สายวิ่งนี้แล้วครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ สายวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งครับวิ่งยังไม่หยุดครับผม ไปเรื่อยๆ โอ้โหไปถึงไหนเนี่ย คาบยาวๆเลยเอาไป ไปส่งให้สุดซอยไปเลยนั่นไหนก็ไปแล้วไป ไป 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 ไปอยากไปไป หยุดแล้ว เบ็ดหลุดมือเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหออกกลาง วัดสวนเบ็ดหลุดมือเลยนะครับ เรามีไซส์นะ ตัวนี้มีไซส์นะครับ อัดสวนเบ็ดหลุดมือเลย โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห ดูไซส์ครับตัวนี้ อัดสวนเบ็ดหลุดมือคิดดูครับ ปัง เบ็ดหลุดครับดูไซส์ครับนี่เทียบกับแขน โอ้โห นี่ครับ ดูไซส์ครับ โอ้โห ถึงกับเบ็ดหลุดมือวัดสวนนะ เพิ่งเคยเจอนะครับตัวแรก สุดยอดครับแต่แกะปลา ตีทิ้งไว้เฉยนะครับ มัวหยิบโทรศัพท์ เราก็จะเก็บสายขึ้นมากินเฉยเลย งงกินแบบงงๆแจ๋วครับกัดแล้ววิ่งเข้าป่านะครับโฉบแล้วเข้าป่าเลยดูดิ ใกล้ๆนะครับ น่าจะมุนป่านะแบบเนี้ย เดี๋ยวลอง สวนเลยครับ สวนเลย บัง บังดูตัวนู่น จะทำไงอะ นะ
แกให้เดี๋ยวป่ะ
ดูตัวดิไม่น่ามาลุกมาไม่น่าเสียเวลาลุกมาเลย นะผมวานหน่อยครับ
คนละครึ่งเลย
เฮ้ยระวังล่วงโดน ถกมาเลยดูตัวดินะ กัดปุ๊บโฉบเข้าป่าเลยแหมสายแว้น
เกลือเกลือ
โอ้โห ขอบคุณครับนะ นู่นนู่นนู่นไอ้นู่นหัวเราะนู่น ดูหัวเราะเราอีกนะไอตัวแสบ ไปแล้วครับสาย ไปแล้วครับ ไปอยากไปให้ไป ไปแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วสายไปแล้วครับ ไปแล้วครับออกไปแล้วสายออกแล้ว อ้าวนิ่งแล้วครับสายนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คแป๊บ เฮ้ยอย่าบอกนะคายอะ ไม่คาย สวนสวนครับไม่คายก็สวน ไม่คายก็สวนครับตัวนี้ ไม่คายก็สวนครับ ฮึบ มาแล้วครับ นี่ครับ มันขึ้นจิบน้ำนะครับบางบอกบางเป็นคนบอกนะครับว่าปลามันขึ้นจิบน้ำครับแล้วก็ ตอนแรกเราคิดเป็นปลานิลนะ บาง ปลาช่อนใช่ไหม นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ มันขึ้นดีนะครับย้อนแสงไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันเช้าครับทางนู้นยังไม่ได้ข้ามไปตี นี่ครับ สายปลาครับผม สายสวยนะครับตัวนี้ วนตึบ โอ้ยติดขอบปลาข้างบนนะครับเกือบไป โอเคครับ วิ่งอีกแล้ว วันนี้ย้อนแสงหน่อยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ วิ่งแล้วครับปลายออกแล้วครับเชือกออกแล้วเอ้ยสายพีออกแล้วครับ ให้ไปยาวๆเลยครับ ยังไม่หยุดนะครับยังไปต่อ หยุดแล้วนะครับ หยุดแล้วนะ สวนครับสวน ตัวนี้เหมือนจะมีไซส์นะ นี่ครับ มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับมันขึ้นจิบน้ำครับผม มาอีกแล้ว โหมันกินมิ่นคอบางคอปากนั้นเลยวะกินระแวงใช่ไหม เนี่ยดูดิเนี่ยหย่อนไม่ได้นะครับถ้าหย่อนสายเมื่อกี้ไม่ได้กินมาเลยนะ กัดกระโจนกัดกระโจนครับผม ดูดิเนี่ย กินโคตรมิ่นอ่ะ ขนาดส่งไปยาวๆแล้วนะครับ วัดสวน ไซส์โอเคอยู่นะครับประมาณสัก4 ขีด เขียดสด ดูดิดูแผลดูแผลครับเนี่ยดูหมิ่นมากเลยเนี่ยดูดิ โอ้โห เกือบไปครับ ถ้าปล่อยนานไม่ได้เดี๋ยวคายอีก
กูปล่อยนานว่าลองปล่อยนานค่ายเลยขาย
ปล่อยนานไม่ได้ครับเดี๋ยวคายตัวนี้เหมือนจะมีไซส์เลย
เหมาะนะ อ้าว
นี่
2 ขีด
เข้าเรายังไม่ได้เอาเข้าเขาเลย ล่อไป 4-5แล้ว
ตัวนี้ โอ้โหผอมไม่ผอมนะครับ ไซส์พอได้เกือบนะ ไซส์สวยครับตัวนี้ เหลือแต่ขาครับผมเครียด บัง
ครับ
ปลาอะไร
สุดยอดครับปลาซ่อน
นี่ ขิงข่าก็มาครับหยอกกันไปครับพวกฝูง เล่นเดียวกันมาแต่เล็กครับนี่แหละคนนี้แหละครับที่เผาเขาสัพยาละ แจ๋ว โอ้ยบัง ถอยหลังมาดิ
รุ่นไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่เหรอ มาดิ้นน้ำตูมเลยบังยกขึ้น
ใหญ่
ก็พอได้นะโตนะบัง
เบลเลอร์เลยครับ
โอ้โหถึงไหนดูแผลดิมินมะดูแผลดิบัง
แผลมิ่นครับ
เนี่ยปลามันระแวงแล้วเนี่ย
แผลมิ่นครับปลายปากทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยเฮียกินท้องใหญ่ยังใส่กินลงอ่ะกินเกี้ยกูไปหมดแล้วมั้งเนี่ยมึงเนี่ย
สะบัดเครียดออกมานะเห็นปะ
โอ้ยเฮียนิ้ว
นี่ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ดิ
นี่สลัดเครียดออกมาแล้ว เฮ้ยบังไม่ได้ใช้เครียดอาคีนี่ว่า
ไม่ได้ใช้เกียร์ทีครับ
โอ้ จบแล้ว ยังไม่ได้เจอเลย เนี่ยควางเหยื่อตกปลากัดเลยเนี่ยบัง นู่นวิ่งออกกลางไปแล้ว นู่นบังนู่น
โอ้เม็ด
นู่นไปแล้วบังนู่นนู่นนู่น นู่นวิ่งออกกลางนู่น ยังไม่ได้เจอเลยเนี่ยควางไปต้ม
เอาเลยนะ
เอาเลยดิ
เวลาแล้ว
เอาเลยดิ
หมดแล้วครับ
ไม่ค่อยโต พอได้ อัดแบบเจตสกีมาเลย เรียบร้อยครับหลุด ปากเปิกฉีกไปหมด <laughs> กัดอีกแล้วครับ โอ้ยเขาป่าวะบัง สายวิ่งเข้าป่าวะ
ดู วิ่งให้อยู่ก่อนเถอะ แต่ไม่กลัวอะไร
เข้าป่า ต้องลากออกมา ลากออกมาจากป่า ให้เหินขึ้นมาเลย มาไงครับ สายรุ่นๆนะครับ นี่ เอ้าบังอะไรนะ
นี่ครับ
ป้า
ปลายปากนั้นเลย
เนี่ย ลากเข้าป่าเลยครับ มาแล้ววันนี้ สวยสวยพอได้ รู้ไหมทำไมผมถึงหมานนะครับ เพราะผมมีนี่ บอกเลย หมานสุดๆสติ๊กเกอร์นี้ หมานจ้า